สวัสดีค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้เรามาดินเนอร์ที่ Two Michelin Star Hotel ค่ะ เข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศของAutumn Color นะคะ นี่เป็นสนามกอล์ฟนะคะ เป็นสนามกอล์ฟ Gleneagles ค่ะ ก็จะเห็นว่าคนเยอะมากนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะเต็มด้วย นี่เป็นตรงคลับเฮาส์นะคะ ก็จะมีร้านอาหาร โอ้เขาน่าจะมีแข่งขันกอล์ฟอะค่ะวันนี้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ใส่ชุดเหมือนกัน นั่นเป็นคลับเฮาส์นะคะ Gleneagles เป็นสนามที่ใช้แข่ง Ryder Cup นะคะ ที่นี่โรงแรมเขาจะเป็นโรงแรม 5 ดาวนะคะ แล้วก็เราจะรับประทานอาหารที่ มิชลินสตาร์เป็น2 star นะคะ เป็น2 star โอ้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้เรากำลังจะขับเข้าไปที่โรงแรมแล้วนะคะ เราเคยพักที่นี่นะคะ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้พักที่นี่ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าโรงแรมเขาเต็ม เราก็เลยไม่ได้พักที่นี่นะคะ เสียดายมากค่ะ แต่ว่าโรงแรมที่เราพักก็จะอยู่ข้างๆนะ ซึ่งก็สวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะ จะทำวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขอจอดรถก่อนนะคะ นี่เรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าข้างในเขาจะให้เราถ่ายเนาะ หรือเพราะว่ามันเป็นแบบ private เนาะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเขาไม่อยากให้เห็นหน้าคนอื่น นะคะ เดินมาเลยค่ะ นี่ก็คือเราทานอาหารเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ใส่แจ็คเก็ตกำลังจะออกไปข้างนอกแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ในร้านอาหารเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัว แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่ารบกวนคนอื่นเขา ทีนี้เราก็แต่เราก็ถ่าย เป็นถ่ายรูปนะคะ เป็นถ่ายรูปอาหารที่เขาเสิร์ฟนะคะ โอ้โห อาหารเยอะมาก คือ ตัวอะไรอะ เราทานเป็น full course เมนูเนาะแล้วก็แต่ว่าอื่นๆที่มันมาพร้อมกับแชมเปญพร้อมกับไวน์นี่มันเยอะหลายสิ่งมากอร่อยมาก คือเมนูเยอะมากอิ่มค่ะ บริการดีมากสุดยอด แล้วก็ <laughs> ออกมาก็เลยเจอตรงนี้นะคะ อันนี้เตาผิงไฟนะคะ ถ้าเป็นต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะมีเตาผิงไฟช่วงเขาจะจุดช่วงหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ ช่วง autumn ก็จะมี นั่งอุ่นๆเนาะเราก็อุ่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นรถ แล้วก็ขับรถกลับไปที่โรงแรม แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปที่โรงแรมให้ดูนะคะเสียดายรอบนี้เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ เราก็แค่มาทานอาหาร แต่ว่าเราเคยพักที่นี่แล้ว แล้วเดี๋ยว จะถ่ายที่โรงแรมให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ